สวัสดีนะครับ ผมชัยวัฒน์ ชัยอินทร์วงศ์นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำวิธีการขยายขา แบบอนาล็อกนะครับ ให้กับเจ้าตัว Raspberry Pi Pico นะครับ เพราะว่าเจ้าตัว Raspberry Pi Pico เนี่ย มีขาแบบอนาล็อกให้เราเรียกใช้งานแค่ 3 ขานะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการ เรียกใช้งานโมดูลแบบอนาล็อกเนี่ยนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องมีการขยายนะครับ โดยใช้พวกโมดูล Analog to ADC นะครับ ซึ่งผมก็จะทำไว้เหมือนกันนะครับ โดยใช้ชิป MCP3008 นะครับ 10 บิตนะครับ อ่านค่าได้ตั้งแต่ 0 ถึง 1023 นะครับ ก็โมดูลนึงก็สามารถที่จะขยายได้ 8 ตัวแหละนะครับ วิธีการต่อก็ง่ายนะครับ เราก็แค่ต่อนะครับ นะ ตัวอักษรที่ผมสกรีนให้ตรงกันก็พอนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับก็เสร็จแล้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาโมดูลต่างๆเนี่ยนะครับมาเสียบเข้า เพื่อที่จะอ่าน นะครับ แล้วก็เขียนโปรแกรมเรียกใช้งานได้เลยนะครับ ประมาณนี้ นี่เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของโค้ดกันนะครับ ให้เราเปิดเจ้าตัวโปรแกรม Thonny IDE ขึ้นมานะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องทำการติดตั้ง library นะครับ ที่ผมพัฒนาขึ้นมานะครับ ซึ่ง library ที่ผมพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมีให้นะครับ ก็คืออยู่ในโฟลเดอร์เนี่ยครับ ตอนนี้ผมเซฟไฟล์ทั้งหมดของผมไว้ที่ my document นะครับ ก็คือเป็นโฟลเดอร์ที่เขา default ขึ้นมาให้ครั้งแรกนั่นแหละนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเจ้าตัวโปรแกรม Thonny IDE ขึ้นมานะฮะเขาก็จะ default นะครับโฟลเดอร์ มาให้ที่มีชื่อว่า Pico นะครับ แล้วในนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับที่เราเขียนแล้วก็เก็บไว้นะครับ แล้วของผมก็จะมีโฟลเดอร์หนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า lib ตัวนี้ก็คือ library นะฮะ เดี๋ยวต่อไปเราจะติดตั้งนะครับ การติดตั้ง library เนี่ยนะครับ เราจะไม่ได้ติดตั้ง library เข้าไปใน IDE นะครับของ Thonny นะ เราจะติดตั้ง library เนี่ยเข้าไปในบอร์ดเจ้าตัว Raspberry Pi Pico ตัวนี้เลยนะครับ โดย ทำยังไงก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้ library เนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ library ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็แค่คลิกขวานะครับ upload to นะครับ มาแล้วนะครับ หลังจากที่ library ของเราเนี่ยนะครับเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ทำการเขียนโค้ดเพื่อที่จะเรียกใช้ library ได้เลยนะครับ โดยโค้ดเราก็จะเขียนตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ new นะครับ new file ขึ้นมาใหม่นะครับ หรือถ้าเขา default มาให้แบบนี้นะครับ <coughs> เราก็ทำการ save นะครับ ผมก็จะ save as นะครับ เซฟไปที่คอมพิวเตอร์ของผมนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า test adc แล้วกันนะ S underscore ประมาณนี้แล้วก็กด save ได้เลยนะครับ ผมก็จะได้ไฟล์หน้าต่างไฟล์หนึ่งนะครับ พร้อมที่จะเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะนำเข้าไลบรารีของผมนะครับ ในส่วนของโมดูล MCP3008 ของผมตัวนี้นะครับ ผมก็จะทำการ from นะครับ from My Maker นะครับ My Maker นี่จะต้องมีตัว s ด้วยนะครับ แล้วก็ import นะครับ import ADC นะครับ ทีนี้คำสั่งในการเรียกใช้งานนะครับคำสั่งในการเรียกใช้งานเพื่อที่จะอ่านช่องต่างๆนะครับ ที่อยู่บนโมดูลของผมนะฮะก็ง่ายๆเลยครับ ก็คือเท่านี้ฮะ ADC แล้วในวงเล็บตัวนี้ก็ใส่ช่องเข้าไปตั้งแต่ 0 ถึง 7 นะครับ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผลที่ได้เป็นยังไงนะครับ ผมก็จะใช้คำสั่ง print นะฮะ print ออกมาดูนะครับ print ADC ของผมออกมาดูนะครับ ผม print ช่อง0แล้วกันนะครับ ตัวนี้คอมเมนต์ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเขาจะ error นะครับแล้วก็ทำการ run ปุ๊บนะออกมาแล้วครับ 42 แต่ออกมาเพียงรอบเดียวนะครับ ถ้าเราต้องการให้เกิดการวนลูปนะครับ เราก็ใส่ while นะครับ while ครอบไว้ while เงื่อนไขเป็นจริงตลอดนะครับ แล้วก็ while true แล้วก็แท็บเข้ามาหนึ่งแท็บแล้วก็ทำการรันได้แล้วนะครับ ผมขอแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราอ่านค่านะครับ แบบอนาล็อกเนี่ยนะครับ ถ้าเราอ่านค่าแบบอนาล็อกพวกนี้เนี่ยนะครับ ให้เราพยายาม import time เข้ามาด้วยนะครับ โดยมีการหน่วงเวลาสักนิดนึงนะครับ import time เดี๋ยวปิดไว้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็หน่วงเวลานะครับ time dot sleep ผมจะหน่วงเวลาสัก 0.01 แล้วกันนะครับ แล้วลองรันใหม่นะครับปึ๊บนะทีนี้เขาก็จะไปตามจังหวะที่เราต้องการแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ได้แล้วง่ายไหมครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าผมอยากจะอ่านช่องที่ 2 ต่อนะครับ ผมก็แค่ใส่คอมมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ ADC นะครับ 1 เพราะว่าผมต่อ volume นะครับ หรือว่า potentiometer ไว้มิเตอร์เนี่ยไว้ที่ช่อง 1 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองรันดูปึ๊บมาแล้วครับ อ่ะง่ายๆนะครับสำหรับนะครับคำสั่งเรียกใช้งานก็เท่านี้เองนะครับ จากนั้นเราก็เอาค่าพวกนี้แหละไปใช้งานเลย เช่นนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าผมนะครับ ต้องการหมุนปุ่มไปแล้วเนี่ยให้มีเสียงดังนะครับ ให้มีเสียงดังก็คือ buzzer ผมอยู่ตรงนี้นะผมจะทำยังไงนะครับ ผมก็จะนำเข้าโมดูล buzzer ผมเข้ามาก่อนนะครับ เพื่อที่จะเรียกใช้งาน ในการนำเข้าโมดูล buzzer เนี่ยก็จะเป็นการเรียกใช้งานโมดูล pin นะครับจาก Library Machine นะครับ เพื่อที่จะกำหนดขานะครับให้กับโมดูล buzzer ของผมนะครับ ซึ่งผมก็ได้ต่อโมดูล buzzer ไว้ที่ขา GP 21นะครับ นั้นผมก็ต้องนำเข้าโมดูล pin เข้ามาด้วยนะครับ ก็จะ from นะครับ from machine นะครับ import pin นะครับ แบบนี้เข้ามาด้วยนะครับ พอ import module pin เข้ามาแล้ว ผมก็ต้องประกาศขานะครับ ประกาศขา GP 21ของผมเนี่ย ในโหมด output นะครับ เพราะว่าผมต้องการจ่ายแรงดันไฟฟ้าออกมาที่ขา buzzer นะครับ ผมก็จะใช้คำสั่ง bz นะครับ ผมก็จะเรียก bz ของผมขึ้นมา ผมก็จะประกาศ bz ของผมนะครับ เพื่อที่จะเก็บขานะครับ ขา pin GP 21ของผมเนี่ยนะครับ ที่บอกว่าเขาเป็นโหมด output นะครับ ประมาณนี้นะ จากนั้นนะครับผมก็จะใส่เงื่อนไขมาไว้ใต้นี้ก็ได้นะครับ จากนั้นผมก็จะใส่เงื่อนไขนะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะลองเอาตัว button ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่สิ ผมจะเอาตัว position ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ผมหมุน position ไปนะครับ จนมากกว่าสัก 500 ผมจะให้มีเสียงดังแล้วกันนะผมก็จะใส่เงื่อนไขว่า if นะครับ if ADC 1ของผมนะครับADC 1ของผมเนาะเพราะว่าผมต่อปุ่ม potential meter ตัวนี้เข้ากับ ADC 1นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 500 นะครับ ใส่โคลอน ผมก็จะให้นะครับ BZ ของผมเนี่ยนะครับ มีการจ่ายแรงดันไฟฟ้าออกมานะครับ ก็คือผมก็จะได้เป็น BZ หรือ ZB เนี่ย ZB ใช่สิมันจะต้องเป็น BZ BZ ขอปิดตัวนี้ก่อนนะครับ มันหน่วง งั้นผมก็จะใส่ตัวนี้เป็น BZ ผมก็จะให้ขา BZ ของผมเนี่ยมีการส่งแรงดันไฟฟ้าออกมาก็คือ value นะครับ value เท่ากับ1นะครับ value เท่ากับ 1 แล้วทีนี้ถ้าไม่ใช่มากกว่า 500 ผมก็จะใส่เงื่อนไข else นะ ถ้าไม่ใช่ มากกว่าหรือเท่ากับ 500 ผมก็จะให้ BZ ของผมเนี่ยส่ง value ออกมาเท่ากับ 0 นะครับ เดี๋ยวเราลองรันดูนะครับ จะเริ่มไหม ตอนนี้ BZ ของผมอยู่ที่ 192 นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆหมุนขึ้นไปนะครับ 500 ละ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับในการขยายนะครับขาอนาล็อกของเจ้าตัว Raspberry pi Pico นะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำการนะฮะติดตั้ง library นะครับ แล้วก็ นำเข้านะครับในส่วนของโมดูล ADC นะครับ แล้วก็เรียกใช้งานโดยใช้คำสั่ง ADC วงเล็บนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยเริ่มแต่ 0 ถึง 7 นะครับ จากนั้นก็เอาไปใช้งานนะครับว่าเราจะเอาไปใช้งานในรูปแบบไหนนะครับ ซึ่งในตัวอย่างผมก็แค่ เอาไว้สำหรับ นะครับควบคุมเสียงเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปมีอะไรนะครับ เดี๋ยวจะเอามาแนะนำนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ